วันนี้นะคะมีคำถามมาว่าเพิ่งกินยาคุมแบบแผงนะคะ แบบรายเดือนละ 21 เม็ดนะคะ เป็นครั้งแรก โดยประจำเดือนมาวันที่ 25 เมษาแล้วก็เริ่มกินยาคุมวันที่ 30 เมษายนนะคะ ตรงกับประจำเดือนมาวันที่ 6 จากนั้นกินมาถึงวันอังคารที่ 7 และวันที่ 8 มีอะไรกับแฟนเกิดหลั่งในแบบนี้จะท้องไหมนะคะ ประสิทธิภาพของการคุมกำเนิดเนาะขึ้นกับวิธีการเริ่มกิน กรณีถ้ากินในช่วงวันที่ 1-5 ของการมีประจำเดือนนะคะ ยาคุมมีผลคุมกำเนิดตั้งแต่เม็ดแรกเลยที่กิน ส่วนกรณีนี้นะคะ น้องกินวันที่ 6 และของการมีประจำเดือนนะคะ แต่ว่าประเด็นถามมาก็คือถ้าเริ่มอันนี้ก็จะเข้ากรณีว่าเริ่มที่วันใด ๆนะคะ กรณีเริ่มที่วันใด ๆ ก็คือจะต้องกินติดต่อกันครบ 7 เม็ดนะคะ เม็ดที่ 8 ก็คือมีผลคุมกำเนิดเนาะ ซึ่งกรณีนี้ก็คือกินครบ 7 วันแล้วนะคะ ก็คือตั้งแต่ 30 1 2 3 4 5 6 7 กินมา 8 วันแล้วนะคะ วันที่ 8 ก็คือวันที่ 8 ในนี้นะคะ ตรงกับเม็ดที่ 9 ของแผงนะคะ เพราะฉะนั้นเคสนี้นะคะ ยาคุมให้ผลคุมกำเนิดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็แบบนี้ก็ไม่ท้องค่ะ